5 โบสถ์ที่กระจกสีสวยที่สุดในยุโรปมีที่ไหนบ้างไปดูกัน Chartres Cathedral ที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะมีกระจกสียุคสมัยศตวรรษที่ 12 ถึง 13 นะแล้วก็ยังคงสภาพดีมากๆ โบสถ์ที่ 2 เซงชาเปล มีผนังกระจกสีสูงเต็ม 2 ชั้น บอกเล่าเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิล ที่นี่สวยมากนะครับ อันดับที่ 3 ยอร์กมินสเตอร์อยู่ที่อังกฤษ มี Great East Window ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ ถ้าใครชอบศิลปะแบบกระจกสีที่นี่ห้ามพลาดเหมือนกัน ที่ 4 โคโลนคาทีโดรอยู่ที่เมืองโคโลนเยอรมัน ที่นี่ก็จะมีเกอร์ฮาร์ดลิเชอร์เป็นผู้ออกแบบหน้าต่างกระจกสีร่วมสมัย ฝากผลงานเอาไว้ที่โคโลนคาทีโดรนะครับ และอันดับที่ 5 นั่นคือซากราดาฟามิเลียที่บาร์เซโลนาสเปน กระจกสีสมัยใหม่ใช้สีสันสื่ออารมณ์และก็เวลา ที่นี่นะครับเขาให้แสงเช้าเนี่ยเป็นโทนเย็น แล้วก็ให้แสงเย็นเป็นโทนร้อน